ดวงเกณฑ์ความรักของชาววันพุธกลางคืนนั้น หรือที่เรียกว่าราหูจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ โหรเอกจะเล่าให้คุณฟังครับ วันนี้มาแล้วครับสำหรับชาววันพุธกลางคืนนะครับคือเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกานะครับจนถึงตีห้าห้าสิบเก้านาทีของอีกวันหนึ่งนั่นเองนะครับจึงถือว่าเป็นชาววันพุธกลางคืนนะครับซึ่งเรียกว่าชาวราหูนั่นเองนะครับซึ่งในช่วงนี้เรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องรอครับเชื่อว่ารออย่างเดียวเลยนะครับความรักของคุณนั้นยังต้องรอต่อไปนะครับยังไม่มีเกณฑ์ดีๆที่จะเข้ามาทำให้คุณต้องรอหรือคนที่คุณแอบชอบแอบรักอยู่นะครับคุณก็ยังต้องรอต่อไปนั่นเองนะครับเรียกว่าเกณฑ์ในช่วงของความรักคุณยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่เลยนะครับหรือแม้กระทั่งใครที่กำลังอยากจะแต่งงานนะครับตกลงแต่งงานคุณอาจจะถูกเกณฑ์นะครับเรียกว่าช่วงดวงชะตาของคุณทำให้ต้องรออะไรไปอย่างบางอย่างนะครับหรือยืดออกไปทำให้มันไม่ได้ตรงตามเวลาที่คุณต้องการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับชาวราหูแล้วนะครับควรที่จะไปปล่อยปลาไหลสักสิบสองตัวนะครับซึ่งเป็นกำลังของชาวราหูนั่นเองนะครับและพระราหูนั้นจะส่งผลในดวงชะตาให้กับคุณในเรื่องของความรักได้ดีขึ้นแล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับชาวราหูก็คือวันพุธกลางคืนนะครับมีอะไรให้พูดกันตรงๆนะครับอย่าเก็บไว้อย่าหลอกลวงอย่าเล่นเล่เพทุบายนะครับซึ่งจะทำให้คุณนั้นเกิดปัญหาในเรื่องของความเข้าใจผิดทำให้คนเข้าใจคุณผิดและในที่สุดเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วหรือใครที่เป็นครอบครัวอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับช่วงนี้คุณก็จะต้องระมัดระวังนะครับเรียกว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปคุยอะไรที่ไม่ดีจะทำให้คุณมีปัญหาได้นั่นเองครับ ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับแล้วในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ